บอสนุหมอลำเสียงวิหคนะครับ ผู้บริหารหมอลำเสียงวิหค โพสต์เดือดมากพี่น้องครับเกิดอีห่ยังขึ้นกับในองค์กรเสียงวิหคหรือเปล่า
แม น ในองค์กรเสียงวิหค
ตั้งแต่เขาเห็นว่าเริ่มมีคนลักเงินสองแสนแม่นบอ
แม่นแม่น
แล้วทางบอสทั้งสองคนก็มั่นใจแล้วก็รู้ด้วยว่าเป็นใคร
เป็นใคร
เพราะเบิ่งจากพฤติกรรมหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นการใส่เงินที่เปลี่ยนไป
การใช้เงิน
อ่า แล้วก็ดูจาก
แม่น อืม
พฤติกรรมในชีวิตประจำวันและเพิ่นก็มั่นใจเพราะว่าเป็นไผเพียงแต่ว่ายังรวบรวมหลักฐานได้ไม่ครบ
อืม ใช่ เพิ่นกำลังรวมหลักฐาน
แต่เมื่อนั้นเดี๋ยวฟังบอสเว้าอยู่เด้ อยู่ในไลฟ์หรืออยู่ในไสวะที่บอสบอกว่า รู้ตัวแล้วแหละเออบอสบอสนกเนาะอ่าแมน
บอส บอสนกบอสนกเป็นคนเว้าว่ารู้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือรวบรวมหลักฐานแต่ก็คือให้โอกาส
แมน
เพราะว่าทำงานมาด้วยกันห้า
อืมอืมอืม
ปีแล้ว
อืม
ให้โอกาสคนนี่เอาเงินมาคืน
ครับ
หรือว่ามาขอโทษมาอิหยังต่างๆนานา
อืม แมน
ก็คือแบบว่าให้ปรับปรุงตัวใหม่
อืม
แล้วทีนี้เรื่องนี้มันก็ถือว่านานแล้วนะ
แมน
จะเป็นเดือนแล้วนะ
หลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วสองสามเดือนอืม
เออหลายเดือนแล้วเดะเออ แต่ว่ากะยังบ่ทันได้รู้ตัวเจ้าของ
อืม
ยังบ่แสดงความรับผิดชอบ
อืม
ต่อสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด แล้วล่าสุดก็
เหมือน อ่า เหมือนที่สาวกุ๊กบอกแหละว่า
อืม
บอสนกเคยออกมาบอกในไลฟ์สดครั้งหนึ่งแต่ที่นี่บอสก็บอกว่าจะให้คนน่ะคือเขามายอมรับผิด
แม่น เขามายอมรับผิด
อ่า แล้วก็ส่วนเรื่องเงิน ถ้าหาเงินมาคืนได้สองแสนก็คือคืน
อืม
ถ้ายังไม่ได้ก็คือเอาคืนเท่าไหร่ก็คืนเท่านั้นมาก่อน
อืม แม่น ค่อย ๆ ทยอยก็ได้
คือ อยากให้โอกาสคนแหม
ให้โอกาสถูก
อยากให้คนได้สำนึกยังสิแหม
แม
อ่าบอ่สเพิ่นให้โอกาสปานนั้นแล้ว
น
เอ๊ะก็ยังนิ่งนอนใจอยู่นู่นนี่นั่นอยู่ล่าสุดนะครับ
แม่น ค่ะ
บอสนุ ผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหคออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแบบเดือดเดือดเลยนะ
ค่ะ
เดือดแบบลุกเป็นไฟ
แม่น
ป๊าดพี่น้องข่อยอ่านแล้วข่อยขนลุก
เดือดแบบ เดือดแบบบ่เผาผีกันพู้นแหละพี่น้องเอ๊ย
ว้าว ว่าจังสี่เด้อพี่น้องเด้อสิขออนุญาตอ่านสู่ฟัง
อา
อ่ะเฮ็ดเวียกน้ำกันมาเฮ็ดเวียกอยู่น้ำกันมาห้าปี สิหนีกับบ่กล้าขึ้นไปล่าแม่หอยกูจะค้ำน้อ
อืม
ขนของกับมาลักขนตอนดึกๆอ่า
อืม
บอสบอกว่าให้เอาแดนเซอร์แฟนกระเทย จุดๆๆลงไปนำ
อืม อืม
ไปเสพความสุข เออไปเสพสุขกับเงินสองแสนที่ลักพวกกูไป
อืม อืม
จำไว้เด้อ มิตรภาพที่ดีระหว่างกูกับมึงเนี่ยจบลงแล้ว กูรู้แก่ใจ ทุกคนรู้แก่ใจว่าเป็นมึง
อืม
กูสิเอาหลักฐานมาเอามึงเข้าคุกให้จนได้ มึงจำไว้
ค่ะ คือเคยให้โอกาสบอสนุ
อ่ะ
บอสนกเคยให้โอกาสไลฟ์สดพูดไปแล้วว่าให้คุณมายอมรับ
แมน แมน อืม
ว่าคุณเอาเงินไปแล้วทุกคนน่ะรู้
อืม ครับ
รู้ว่าเป็นเจ้าเอา เอาเงินเขาไปแล้วเงินไม่ใช่น้อยๆ
อืม ครับ
เงินสองแสนกว่าสิหามาได้เด้พี่น้อง
นั่นตัว
อา
แล้วทีนี้เงินส่วนเนี่ยเป็นเงินที่เจ้าภาพเพิ่นจ่ายมาพร้อม
อืม แม่นเงินก้อน
แล้วทางบอสเนี่ยก็ต้องเอาเงินไปจ่ายลูกน้องแหม ลูกน้องตั้งกี่ชีวิตสองสามร้อย่ชีวิตอยู่ในองค์กรเนี่ย
แม น ใช่ แล้วก็กิน ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเดินทางไม่ใช่น้อย
อืม
ๆ นะ สองแสน นี่ก็คือช่วยได้หลายวันอยู่นะ
อืม ตัว บ่แม่นซ้ำคุณบ่ได้โกงแค่คนสองคนนะ
อา แม่น
คุณเอาเงินตรงนี้ไปซ้ำคุณโกงคนสามสี่ร้อยคนเลยนะ
ถูกถูก
อ่าไปเอาเงินเอาที่เขาต้องได้แหมรายได้เขาแต่ว่าทางบอสเพิ่นก็
อืม แม่น
บริหารตรงนั้นได้อยู่แล้ว ต่อให้มันหายไปตรงนี้ บอสเพิ่นก็สิควักต้องควักเงินเพิ่นเอามาจ่าย เอาคิดว่าสาวกุกแต่ว่า
นั่นแหละ นั่นแหละ
อืม
เพิ่นก็ใจดี เพิ่นก็ให้โอกาสมาโดนแล้วบัดนี้สุดท้ายแล้ว
ครับ
มาหาขนเอาของหนีไปนี่ติ
ขนของเจ้าของนั่นล่ะ
จั่งใด เออ ขนเอาของเจ้าของนั่นแหละหมายถึงว่า
อ่า แล้วก็บ่ไปบ่ลามาบ่ไหว้
แม่น แล้วก็ เอ้า ก็คนเฮ็ดผิดเนาะ มันร้อนเนาะเขาเอิ้นว่าเงินร้อนแล้วก็ตัวเองก็ร้อนด้วย
อืม อืม เงินร้อน
อยู่ไม่ได้ไง
อยู่บ่ได้ติเขาเริ่มระแคะระคายเขาเริ่มรู้แล้วเนาะ
อยู่ยาก แม่น เขารู้ แต่เขาแค่รวบรวมหลักฐาน
อ๋อ
แล้วเขาก็จะหา
อืมอืม
แบบว่าเวลาการใช้เงินการหยัง ก็คือเขารวบรวมอยู่
อืม
อืม บ่แม่นว่าเขาบ่รู้แต่ว่าก็สิเจอดีอยู่แล้วแหละ
อืม แต่ว่าเว้าถึงว่ามันดูไม่ยากหรอกพฤติกรรมการใช้เงินคนไหนเปลี่ยนไปบ้าง คนไหนเริ่มซื้อของนู่นนี่นั่นเข้ามาแน่แม่นบ่จากปกติเธอเคยใช้เงินวันละเท่านี้
ค่ะ อื ม
แต่อยู่ดีๆเธอ เอ้ยวันนี้ดูมีเงินเพิ่มขึ้นนะแม่นบ่
แม่น
มันก็สืบกันบ่ยากเด้พี่น้องครับแล้วก็หลักฐานด้วยเอยอะไรเอยคนในวงเองอ่ะมีผู้ใดเห็นแน่บ่นู่นนี่นั่นบ่ลายนิ้วมงนิ้วมืออีกเพิ่นเว้าหลายบ่ได้มื้อนั้นซื่อๆเพิ่นว่ารูปคดีมันสิเปลี่ยน
แม่น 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 อา แม่นแม่น
อ่า
เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าออกมาบ่ได้ในไลฟ์สดบ่ได้แม่น
ตรวจลายนิ้วมือก็ได้นู่นนี่นั่นก็ได้แต่เพิ่นสิเอาเพิ่นสิเฮ็ดอีหลี
แม่น แม่นล่ะค่ะพี่น้อง ว่าผู้ใดจับเงินอยู่ในหั้นแน่
แม่น เอาสิสาวกุกขอวิเคราะห์โพสต์แหน่ว่าสรุปคือคนนี้แม่นบ่ที่ออกไปนี่เฮ็ดงานอยู่นำกันมามาห้าปี
แล้ว อืม คนนี้ ห้าปี
สรุปสิหนีสิออกจากวงสิหนีไปเนี่ยก็บ่กล้าฮอดขึ้นไปลาแม่หอยบ่มาลาบอสจักคำ
อืม แม่น แม่น
อ่ามาขนของก็มาลักขนเอาตอนดึกๆเด้
แม่น
อ่าป๊าด
เออ
เจ้าก็เฮ็ดให้เขารู้โตเจ้าคักโพดว่าเจ้าเป็นไผเออ
แม่นรู้รู้ แล้วบ่รู้ซะบ่ว่าเขาสิเอาหลักฐานเจ้าของเข้าคุกเขาก็ต้องเอาเอา
อืมอืมอืม
เขาต้องมีอยู่แล้วแหละ
นี่
คือเขาไม่ปล่อยไปหรอก
นี่เพิ่น อืม
อืม
เพิ่นก็ยังบอกอีกว่าให้เอาแดนเซอร์เป็นแฟนเธอเนี่ยไปนำ
อืม อา
อ่าแล้วก็ไปเสพสุขกับเงินสองแสนที่รักกุกๆไป
อืม
เงินสองแสนมันใช้ได้บ่โดนเด้พี่น้องครับใช้แป๊บเดียวก็เบิด
ได้บ่โดนดอกแต่ว่าคุณจะไปหางานที่ไหนทำล่ะถ้าเขาเอาหลักฐานแล้วก็นำไปจับคุณ
เออ อืม
เออมันเสียหายไปเบิดเลยแบบว่า
นั่นตัว อืม
เออ ชีวิตคุณก็สิอยู่แต่ในห้องขังจั่งซี้แหม
อืม
เออโดนตราหน้า
แม่น อืม
คือเพิ่นให้โอกาสแล้วแหม ตอนที่เพิ่นให้โอกาสเป็นหยังคือบ่
นั่นตัว
สำนึกผิดเนาะ
บ่ต้องอันนี้ก็ได้เชื่อว่าทางบอสอะนะบ่เอาออกมาเป็นข่าวดอกคันแม่นคุณกล้าไปยอมสารภาพกับเพิ่นเพิ่นก็สิคุยแต่กับคุณนี่ล่ะแม่น
คนเรานี่ อืม เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้แม่น
อ่ายอมรับผิดก็ปรับปรุงแก้ตัวใหม่
อืมเพิ่นบ่ให้เฮ็ด แม่น เพิ่นบ่เอาออกมาประจานดอก
อันนี้ แม่นอันนี้คุณ ได้รับโอกาสตรงนั้นแล้ว
อืมแม่น
คุณบ่คว้าเอาไว้คุณปล่อยผ่าน
บ่คว้าเอา
คุณยอมที่จะกลบเกลื่อนความผิดของคุณต่อไป
ถูก
ใช่ไหม
ถูก แม่นถูก
อืม อ่ะ แล้วก็บอกว่ามิตรภาพดีๆระหว่างกูกับมึงเนี่ยจบลงเท่านี้เลย
อ่า อืมแสดงว่าคนใกล้โตเลย
รู้อยู่แก่ใจ อืม
เออ
แสดงว่าเนาะ
แฟนคลับกะบางคนเพิ่นรู้อยู่เดะเพิ่นว่า
เพิ่นฮู้ อ่ะมาอ่านคอมเมนต์แหน่
อ่ะฉัน ฉันถึงกับอ๋ออ๋อเพิ่นว่า
อืม
ให้เดาเดี๋ยวซื้อหวยบ่ถูกเวรกรรมที่เขาทำไว้ก็ติดตัวไปกับเขาเองกำลังใจเด้อบอส
อืม ครับ อืม
เพราะว่าผู้ใดไปนั่นแหละผู้นั้นนั่นแหละ
อื
เออ
ม นี่คนนี้ก็บอกว่า
เขารู้
นั่น คันได้ว่าศูนย์คักเด้แม่นบ่
อืม
อืม
กำลังใจเด้อย่านุพ่อจ๋าเงินที่เสียไปมันจะได้กลับมาร้อยเท่าพันเท่า
อืม ครับ นี่บอกว่าเงินร้อนตัวก็ร้อนตามเงิน
อ่า นั่นแหละ
ก็เลยหนีไป
อ่า
อ่า
สิแม่น
กำลังใจครับบอส
อืม
นี่ก็บอกกำลังใจค่ะบอสทั้งสอง เสียไปเท่าไหร่ก็ให้ได้คืนมาเป็นร้อยเท่าจ้า
อ่า
อืม
ผู้นี้ว่าเสียไปสองแสนให้ได้คืนสองร้อยล้านเด้อจ้าลูกหล่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับเพิ่นว่า
อืม ครับ ครับผม
อ่ากำลังใจย่าหนูพ่อจ๋าด้วยนะ
อ่า
อ่าคนนี้บอกว่าเวรกรรมมีจริงแน่นอนมีจริงละค่ะตอนนี้ก็คืออยู่บ่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็คือสิร้อนโตแรงจักสิไปอยู่ไสจักสิไปซุกอยู่ไสแล้วแฟนเพิ่นก็ยังอยู่ในหั้นอีกบาดนี้
อืม แม่นครับ ครับผม อีหลีครับ ตัว ตอนยังอยู่อยู่ติเอ้า
อื ม
อ่ะคนนี้
เอาหันมาให้แฟนมาขนของไปนำหั้นว่ะเออเอาไปนำ
เออ เออ คนนี้ก็บอกว่า กรรมมันเห็นชาตินี้มันไม่ถึงชาติหน้าหรอกล
อืมถูกู
ก อืม
ถูกอ่า
เดี๋ยวกรรมก็นำตามทันดอกลูก
แม่น
อืม กรรมตามทันไม่นานค่ะ
เอา แม่นเอาเงินคนอื่นไปใช้ก็บ่สำบายใจคือเก่าดอกมันแม่นเดะพี่น้อง
อืม แม่น อีหลีอีหลี
อ่าขอให้ได้คืนเป็นล้านเท่าเลย
อืม
กำลังใจค่ะบอสเดี๋ยวมันก็ได้รับกรรมค่ะ
ครับ
อ่าถึงบางอ้อวันนี้แหละขอให้ได้คืนอืมอ่าใช้เงินบ่มีความสุขดอกให้ได้คืนมาเป็นร้อยเท่าเด้อแม่อ่ายังกล้ากลับมาขนเอาของอยู่เนาะ
อืม อืม ครับ อื
หน้าด้านหน้ามึนคัก
ม อืม
กำลังใจนะลูกขอให้ได้คืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า
ครับ ครับผม
ก็คือว่าอ่าเรื่องเงินสองแสนนี่อ่าเพิ่นนั่นก็จะเอาดำเนินเรื่องเนาะอ่าให้ไม่ได้เป็นไม่ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเคสตัวอย่าง
แม่น อืม เป็นเคสตัวอย่างอีหลีก็ควรจะอันนี้ไปเลย
เป็นเคสตัวอย่าง เพราะว่า
อีหลีบอสควรจะเอาให้แบบว่าเป็นตัวอย่างไปเลยก็คือเอาตามกฎหมายไปเลย
เป็นตัวอย่าง แม่น
ไม่ต้องอะลุ่มอล่วยไม่ต้องอะไรแล้วทั้งนั้นทั้งสิ้นแล้วตอนนี้
บ่ บ่ว่าสิเงินน้อยเงินหลายก็เงินแม่นบ่ล่ะบ่าวโจ้แล้วเป็นเคสตัวอย่างให้ทุกๆวงอีกเดะบาดนี้เพราะว่าอย่างเช่นได้มาลัยแต่ละทีน่ะ
อืม แม่น ครับ อืม
อ่าวงหมอลำใหญ่ๆน่ะเขาได้จักหมื่นจักแสน
อืม อืม
อ่าถ้ามันเกิดการลักเล็กขโมยน้อยอยู่ในวงจั่งซี้นะมันก็เป็นแบบตัวอย่างไม่ดีไงแต่ละวงถ้าปล่อยไปเลยมันเป็นตัวอย่างไม่ดีไงมันก็จะทำทำทำกันไปเรื่อยๆแล้วที่นี่เพิ่นน่ะก็เลยจะทำให้
แม่นแม่น อืม อืม
เอากฎหมายลงโทษเพราะว่าบอสนกเคยเว้าแล้วว่าจะเอากฎหมายลงโทษ
ครับ อืม แล้วอีหลีล่ะเหมือนเคยได้ยินบอสเว้าคือกันบอกว่าถ้าเป็นคนนอกเนี่ย
อืม
คนนอกลักไปยังบ่เสียใจเท่ากับคนในคนคนในที่อยู่กินสู้งานมานำกันตลอดจั่งซี้แหมเอ๊ะเป็นหยังคือเฮ็ดนำกันคักเฮ็ดกันคักแท้
ยังบ่เสียใจเท่า คนใน แม่นแม่น แม่น
อาบ่บ่นึกบ่ว่ามื้อแรกจนฮอดมื้อเนี้ยเพิ่นอยู่นำกันมาห้าปีเอ้าตั้งแต่เสียงวิหคตั้งวงใหม่ใหม่สู้กันนำกันมาปานใด
อืม แม่น ค่ะ
แม่นบ่
แม่น
แล้วเป็นหยังคือมาเฮ็ดกันจั่งซี้จั่งซี้แหมอู้คือสิเหลือใจคักเนาะทางบอสเนาะเว้าถึงเนาะอะ
แม่น เหลือใจแหล้วเนาะ
อืมจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้นะครับทางผู้บริหารวงทั้งสองคนนะครับอ่ะบอสนกพงศกรแล้วก็บอสนุเสียงวิหคนะครับกับสู้ๆนะครับผมอ่าเชื่อว่าทางบอสนี่ได้กำลังใจหลายอยู่แล้วครับตอนนี้เนาะ
คนตัว ค่ะเป็นกำลังใจให้ หลายหลายแม่น
อืมแล้วก็เรื่องเงินก็
เรื่องที่
อ่ะ
เรื่องที่มันเสียไปก็คือเสียเพิ่นก็บ่ได้เสียใจเท่าคนใกล้ชิดคนที่เราไว้ใจที่สุดทำอย่างนี้ด้วย
อืม แม่น ครับ ครับผม
อืม
ก็อยากให้บอสรวบรีบรวบรวมหลักฐานแล้วก็อ่ะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
แม่น เอาตัวดำเนินคดี แล้วก็เอาออกมาให้เราเบิ่งแหน่เด้อว่าผู้ใดเพราะว่าเคยให้โอกาสแล้วเดะอยากรู้แล้ว
อืมตอนนี้อยากรู้แล้วแม่น ตอนแรกก็เฉยๆนะ
แม่น ตอนนี้อยากรู้
อ่ะให้บอสจัดการเองแต่ตอนนี้คืออยากรู้แล้วเอ๊ะขนาดนี้เลยเหรอ
อยากรู้แล้ว เออขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อ่ะโอเคครับ
ก็คงจะได้รู้เร็วๆนี้ว่าเป็นใคร
ครับผมสำหรับมื้อนี้เราสองคน
ค่ะ
ขอลาไปก่อนครับผมอ่ะขอขอนิดนึงครับฝากถึงคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ขอลาไปก่อนค่ะ อ่า
คอมเมนต์ได้เนาะแต่ก็คือเขาเขาต้องต้อง save เจ้าของเข้าไว้นิดนึงนำ
เสพแม่น
ต้อง save ด้วยนะครับการคอมเมนต์บางคนอาจจะรู้ว่าเป็นใคร
ใช่
หรือบางคนอาจจะไม่รู้หรือว่าบางคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างรู้ตัวแล้ว
ใช่แต่ว่าอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายเขาเนาะ
แต่เอออย่าเพิ่งไปอันนี้เขาเพราะเรายังไม่มีหลักฐานรอให้บอสทั้งสองคนออกมาพูดดีกว่าว่าสรุปเป็นใครอะไรยังไงเนาะ
อ่า แม่นแม่น ใช่ ขนาดเพิ่นยังบ่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะก็คือเซฟไปก่อนเนาะ
แมน เพราะฉะนั้นเฮากะ ระมัดระวังในการคอมเมนต์ของเฮานำค่รับเฮาก็เป็นห่วงลูกเพจลูกอ่านี่แฟนอันนี้แฟนคลับทุกคนเนาะ
แม น แม่นแม่น เป็นห่วงทุกคนนั่นล่ะค่ะโอเค
อืมครับผมอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ